ตำเหลาค่ะ หมูยอ กุ้ง หน่อไม้ ถั่วลันเตานะคะ ผักของเรามีวันนี้ ใบสะระแหน่ค่ะ ผักชีลาว ผักชี มะระ ลุยกันเลยค่ะ มาค่ะ ตำเหลา ตำเหลาก็คือไม่มีเส้นนะคะวันนี้ เน้นขนมจีน ตอนนี้ใส่มะนาวก่อนค่ะ อ๋อ ลืมน้ำมะขามเปียกนะคะ อุ้ย น้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำปลาปลาร้าใส่ลงไปแล้วนะคะ ใส่ของที่เราลวกไว้ค่ะ มีหน่อไม้ กุ้ง หมูยอ ถั่วลันเตานะคะ ทุกคน กลิ่นจ้าแม่ ไปลุย เสร็จแล้วค่ะ เราใช้วิธีการราดไปเลยนะคะทุกคน ตำเหลาเรา กลิ่นเธอทุกคน น่ากินมาก สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตำเหลา มากินกันเลย หลังเลิกงานนะคะ อาหารอีสาน คนไทยในต่างแดน ขอกินน้ำก่อนเลย กลิ่นพริกแม่เจ้า กลิ่นพริกมาแบบโหดๆมากค่ะ แล้วก็หิวหิว พริกของแท้ แซ่บ ลูกอีสานกินขนมจีนกับช้อนส้อมเด้อ กินกับตะเกียบก็จะคือเนี่ย เผ็ดๆ เจอมะระเข้าไป หวาน เผ็ดจริงไม่หลอกลวงค่ะ ผักชี ใบสะระแหน่ หน่อไม้ หมูยอค่ะ มื้อนี้อร่อยมากแซ่บมาก คนอีสานในต่างแดน อีกมื้อหนึ่งนะคะ ตำเหลาขนมจีน หมูยอฝรั่งค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ